รอบนี้สามชารอบหน้ารำวงชะมงเท่งมงด้วยวงลูกทุ่ง
อ้าวทุกท่านครับสวัสดีครับผม <laughs> เอามาเริ่มต้นกันด้วยเห็นผลสดของอินทผลัมที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เลยขออนุญาตที่จะนำมาอวดกันหน่อยเพราะว่านี่คือสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีของเราแดงอ้วนใหญ่ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ นั่นก็คือ คุณ ผู้ชมคุณน้าผมนะคุณน้าสุเทพค่ายหนองสวงแล้วก็มีหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ส่งผลงานมาประกวดประชันขันแข่งกันให้กระผมได้ชื่นอกชื่นใจครับนี่ก็คือแดงอ้วนใหญ่ที่ท่านได้ซื้อต้นสายพันธุ์เราไปเห็นไหมลูกใหญ่มากนะผู้ชมโอ้ ลูกใหญ่ใหญ่เนี่ยสีสันสวยงามเลยสีแดงแบบนี้นะครับไม่ได้มีความผิดหวังนะผู้ชมครับต้องรับประกันกันนะรับประกันดูแลกัน ลูกกันใหญ่ๆแบบนี้นะผู้ชมนะครับที่สำคัญก็คือลูกค้าของทุกท่านเนี่ย ไปปลูกแล้วลูกใหญ่กว่าผมเพราะว่าท่านให้ปุ๋ยให้น้ำดูแลดีไม่ได้เป็นเกษตรมักง่ายเหมือนกระผมนั่นเองนะท่านผู้ชมนะกระผมเนี่ยเกษตรมักง่าย <laughs> ให้น้อยให้น้อยนะครับนี่ดูสิท่านผู้ชมลูกใหญ่ขนาดไหน เกือบจะเต็มฝ่ามือเลยท่านผู้ชมนะครับมือนะมือผมเองขออภัยด้วยไม่ได้ตัดเล็บดำปีเลยโอ้ ท่านผู้ชมครับ นี่ พากันชิมกันเลยจะได้เห็นว่าเนื้อหนาแค่ไหนท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ โอ้โหเห็นความฉ่ำของเนื้อเขาขนาดนั้นนะท่านผู้ชมนะครับเนื้อนี่กรอบฟูนะท่านผู้ชมนะ ท่านได้เห็นเนี่ยนะเนื้อนี่กรอบฟูไม่แข็งกระด้างตามเอกลักษณ์ของสายพันธุ์เรา นะ เอกลักษณ์ต้องเป็นอย่างนั้นนะท่านผู้ชมครับอินทผลัมเนี่ย ถ้าหากว่าเนื้อแข็งกระด้างแล้วโอ้ยมันทานไปแล้วเจ็บเพดานนะครับนี่กรอบฟูเลยก็ทานหวานฉ่ำเลยท่านผู้ชม นะครับนี่นะลูกกันใหญ่ๆแบบนี้ละนะครับให้เห็นกันให้เห็นกัน หลายท่านหลายคนโดยเฉพาะคุณแม่ประยูนบอกว่าไม่มีผลมาให้ชิมเลยโอ้กราบขออภัยคุณแม่ครับนะครับบังเอิญว่าสายพันธุ์นี้เขาเป็นสายพันธุ์ที่ อายุเขาสั้นกว่าหมายถึงผลผลิตเนี่ยนะครับอายุไม่ถึง150วัน130วันนี่ก็แก่จัดแล้วนะครับนะพอแก่จัดก่อนเขาขายราคาถูกด้วยตอนนี้ ขายไม่แพง กิโลกรัมละ700บาทนะครับท่านก็เลยสั่งซื้อกันไปรับประทานกันแล้วก็เอาเมล็ดพันธุ์ไปเพาะปลูกกันนะครับที่สำคัญผมเรียนท่านอย่างนี้นะ คุณลูกค้าของกระผมทุกท่านทุกคนเนี่ยผมเน้นนักเน้นหนากำชับแล้วกำชับอีกเพราะว่า ต้องการอยากจะให้ได้นำสายพันธุ์นั้นไปพัฒนาต่อ ต่อยอดให้เกิดสายพันธุ์ดีๆเนืองแน่นไปทั่วประเทศไทยของเรานะครับเราอยากจะให้มีของดีทั่วประเทศไงท่านผู้ชม เพราะว่ามีของดีทั่วประเทศแล้วยังไงรู้ไหม จะได้ เป็นเสน่ห์แรงดึงดูดใจ นะแรงดึงดูดใจให้กับนักท่องเที่ยวถึงเทศกาลช่วงเวลาประมาณเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยWelcome to Thailand <laughs> นะ Date Palm Festival เทศกาลของอินทผลัมนะนี่แปลให้ฟังบางท่านบางคนว่ามันไม่ถูกไวยากรณ์เลยนะ <laughs> เอาพอได้เอาพอได้พอให้สื่อสารได้ก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมนั่นแหละเอาของดีมาให้กันท่านผู้ชมครับเอาท่านผู้ชมก็เลยบอกกันว่าไม่อยากจะรอ ต้นเล็ก ต้นเล็กมันต้องรออีกปีกว่าปีครึ่งนู่นมันถึงจะออกลูกมันนานไปแต่นี่เอารุ่นนี้มาให้ท่านผู้ชมซะเลยนะแดงอ้วนใหญ่รุ่นนี้เลยรุ่น2ปีไปเลย นะครับรุ่น2ปีไปเลยเขาออกลูกแต่ในเข่งไปเลยแหละท่านผู้ชม ออกลูกในเข่งไปเลยไม่ยากท่านผู้ชมท่านซื้อไปเนี่ยนะ ถ้าว่าเป็นพื้นปูนใช่ไหมเจาะสักขนาด2เมตร2เมตรพอ2เมตรคูณ2เมตรนะครับแล้วก็เอาเข่งนี้ไปตั้งเลยนะตัดก้นเข่งหน่อย เข่งนี้ไปตั้งลงนะครับเดี๋ยวออกลูกกันแหละ ประมาณมกรากุมภามีนา ที่จะถึงนี้ ไม่นานแล้วนะครับ เอาไปราคานี้เลยราคานี้พร้อมส่งนะครับพร้อมส่งพร้อมส่งนะ ถ้า2ต้นก็จะลดราคาลงนะครับเพราะว่าเราก็จะเฉลี่ยค่าส่งลงไปนะผู้ชมนี่ต้นสวยๆแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้ นะครับบริการส่งกันเลยนะครับบริการส่งกันเลยนะส่งกันเลยละนี่เห็นไหมท่านผู้ชมนะครับไปส่งให้ไปส่งให้ ขอแต่คือต้นหนึ่งก็มันยังไม่พอค่าส่ง <laughs> ท่านก็รู้นี่สูงขนาดไหนต้นเท่านี้ ดูผมยืนเปรียบเทียบให้เห็นแล้ว ต้นสูงเท่านี้ออกลูกแล้วท่านผู้ชมครับนี่นะ ต้นสูงเท่านี้ออกลูกแล้วราคาเท่านี้จัดกันมาท่านผู้ชมครับนี่เอาของดีมาฮะ อ้าวคุณผู้ชมครับส่วนนี้ก็ต้นพันธุ์นะผู้ชมต้นตัวเมียนะเพาะกันมาเนี่ย เติบโตเจริญเติบโตกันมา ปีครึ่งกว่าๆนี่จะไป2 ปีแล้วนะครับอยู่ในถุงเล็กอยู่นะท่านผู้ชมนะในถุงเล็กอยู่ ในส่วนที่เอาไปใส่ถุงใหญ่แล้วก็โตกว่าเขาเนี่ยก็ มีท่านผู้ชมก็ได้ รับไปดูแลเป็นที่เรียบร้อยนะครับกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงนะ คุณน้าอำนวยนะครับเป็นอู่ต่อรถเกี่ยวข้าวอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะรับไปดูแลกันไป นะครับซึ่งสวนอินทผลัมของคุณน้าอำนวยเนี่ยเขาว่าใหญ่นะใหญ่มากๆที่นครปฐมนะครับที่บางเลนก็รับสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์แดงอ้วนใหญ่ใช้อะไรกว่าเก่าเอาไปนะครับเอาไปดูแลก็ กี่ต้นนะ5ต้น5ต้น5ต้นนะครับท่านผู้ชมนะเอาในส่วนตรงนี้ที่มีอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมครับ ก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะ ตามจำนวนที่ไม่ใครมีเยอะเท่าไหร่มากนักแบ่งปันกันไปเราก็ปลูกกันไปนะครับดีแท้แน่นอนท่านผู้ชมครับไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวอนาคตไกลอนาคตดีนะครับนะก้าวหน้าอย่างแน่นอนสำหรับสายพันธุ์อินทผลัมสายพันธุ์พัฒนาเด็ดๆแบบนี้นะครับแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเก่านะแดงอ้วนใหญ่ใช้ไรกว่าเดิมนะนี่ก็เดี๋ยวบางส่วนก็จะได้ไปจัดส่งให้กับคุณแม่ประยูน คุณแม่ประยูนอยู่ที่อำเภออัมพวาอำเภออัมพวาใช่ไหม จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ทางคุณแม่ได้สั่งมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ได้มีเมตตาในการที่จะอุดหนุนของวิเชียรไปเดี๋ยวก็นำไปส่งคุณแม่นะครับดูแลนี่ก็มีการสื่อสารกันไปแต่ในส่วนของลูกค้าเก่าของเราผมโอ้ผมเดี๋ยวผมต้องไปติดตามข้อมูลที่สำรองข้อมูลกันไว้นะ ท่านที่ซื้อไปเนี่ยดูแลกันไปนะข้อมูลเนื่องจากว่าฮาร์ดดิสก์นะฮาร์ดไดซีด้วยอยู่ในไดซีของเครื่องพังนะครับเดี๋ยวต้องไปติดตามหาเพราะว่าเราจะต้องสื่อสารถึงกันอยู่ทุกบ่อยทุกบ่อยฮะบ่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่เอา อยู่ในราคาตรงนี้ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับราคาขึ้นที่หน้าจอ <laughs> คุณบอกแสดงว่าเดี๋ยวมึงจะเปลี่ยนแปลงราคาใช่ไหม <laughs> ราคานี้ก่อนเนาะให้ พอมีค่าห้องแลบให้สามารถที่จะดำเนินกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับของอินทผลัมเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวฮะมีกันมาเยอะๆเดี๋ยวสร้างผลิตภัณฑ์ทั้งไวน์ทั้งไซรัปทั้งโอ้ผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะครับของอินทผลัมทำได้ขอให้มีเยอะๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวล้นตลาด นะครับนะแล้วก็หลายท่านหลายคนตอนนี้ก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วไม่ต้องห่วงนะผู้ชมเอ้าดูต้นพันธุ์ของเราก่อนที่จะสั่งซื้อสั่งจองกันไปผมก็จะได้จัดส่งให้ท่านไปนะครับราคานี้ก็พร้อมราคาส่งไปในตัวนะท่านผู้ชมนะพร้อมส่งพร้อมส่งนะพร้อมจัดส่งนะครับอ่ะขอบพระคุณที่กรุณา ให้การอุดหนุนดูแลกันมานะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ ความฝาดเท่ากับศูนย์คือไม่ฝาดเลย ส่งข่าวกันมาแล้ว ส่งข่าวกันมาเล่าสู่กันฟัง ชัดเจน แล้วคุณน้าสุเทพบอกว่า มันสายพันธุ์ดีอ่ะนะครับไหนๆตรงนี้ขออนุญาตตั้งชื่อใหม่ได้ไหมเอาไปเลยครับผม <laughs> เป็นสิทธิของน้าเลย คุณน้าสุเทพตั้งชื่อใหม่ไปแล้วมีชื่อแล้วนะ แดงน้ำอ้อย เขามีสายพันธุ์ของเขานะครับ ก็ต้นสายพันธุ์ของเรานี่ไปแหละ ไปตั้งชื่อกันใหม่ได้เลย ไม่เป็นไร ให้เป็นเอกลักษณ์นะให้เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์ของชื่อของตัวเอง นะครับ เป็นเกียรติในวงตระกูลของสายพันธุ์ <laughs> เอาไปเลย ตั้งชื่อใหม่ได้เลยครับ ไม่มีปัญหานะครับ